สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมอยู่บ้านพ่อทองหล่อครับพอดี สิมาถ่ายเลขคำนวณให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ของสูตรคำนวณพ่อทองหล่อเพราะว่างวดนี้พ่อเราบอกว่า เราตัดเลข ให้เหลือน้อยลงครับพี่น้องแล้วก็ เลขของพ่อทองหล่อนี่ ถ้างวดที่แล้วมันบ่เข้ามันมักจะเข้างวดนี้ครับอย่างเว้นก็เว้นแค่งวดเดียวพี่น้องแล้วก็มักจะเข้าเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นจังไดก็ไปเบิ่งนำกันเลยว่าพ่อทองหล่อเราคำนวณในเลขตัวใดครับผม ครับพ่อหวัดดี
ดีจ้ะ
เป็นจังไดพ่อคือว่างวดนี้พ่อคำนวณเลขพ่อสิตัดเลขให้มันเหลือน้อยลงแม่นบ่
แม่น
โอ้มันหันเลขมันหลายตัวแต่
เพราะว่างวดที่แล้วนั่นของพ่อบ่เข้า
แม่นครับพ่อ
แล้วก็หลายตัวบัดที่นี่มาคิดค้น แบบใหม่
บอกง่ายๆว่าสูตรใหม่ตัวคัน
สูตรใหม่
เปิดเผยเป็นครั้งแรกเลย
เพิ่งค้นพบสูตรใหม่
แล้วก็เลขหน่อยนำติพ่อว่า
เทึงหน่อย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เทึงกาว่ารอดยาก
รอดยากโอ้พ่อแม่พี่น้องก็อยากเบิ่งนำกันผมก็อยากเบิ่งเด้พี่น้อง
กาว่า
ใส่พ่อมาเบิ่งเป็นตัวไหนพ่อ
นี่
เลขหน่อยของพ่อเด้อพ่อต้องรอบัดนี้สูตรใหม่ของเรานี่ ตั้งชื่อสูตรไปพ่อ
ตั้ง
สูตรว่าจังไดเนาะพ่อ
ไปบ่รอด
<laughs> สูตรไปบ่รอด มันแม่นบ่พ่อ
เอาก็สิคล้ายๆก็ว่า
อ๋อ ไปบ่รอดก็รอดยากตัวคัน
กันนั่นละ
อ๋อสูตรไปบ่รอดของพ่อก็คือรอดยาก
แม่น
แสดงว่าเข่าตัวพ่อ
เขา
โอ้นี่ครับพี่น้อง เลขพ่อสูตรใหม่แล้วนางคิดค้นอยู่
คล้ายๆก็ว่ามาจังใดก็ไปบ่รอดแหม
โอ้
การก็รอดยากนั่นละคำตอบอ่ะ
บอกง่ายๆว่าว่านแหนี่ห้าวติดเผาไว้แล้วนี่ หนีบ่ออกไปบ่รอด
บ่ แม่น
โอ้พี่น้องนี่ครับเลขพ่อทองหล่อครับนี่ของงวดวันที่1 เมษายน 64เด้อนี่
อันนี้คัดออกมาคือคัดออกมาแล้ว
ครับ
กองแล้ว
คัดออกมาเรียบร้อยแล้ว
มีอยู่ซ้ำนี่
โอ้
เอาละ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ล
100% เลย
อยมาแต่ใด
แล้วก็เป็นสูตรใหม่นำ
สูตรไม่พร้อม
โอ้พี่น้องนี่สูตรใหม่ของพ่อทองหล่อนี่ มั่นใจเต็มร้อยแล้วครับงวดนี้
รอดยาก
รอดยากรอดยากโอ้เลข
นี่แหละให้เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทาง
นี่ล่ะคือพี่น้อง ให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อพ่อเราก็ มีอันใดเราก็อยากแบ่งปันจังซี่ล่ะพี่น้องงวดนี้เราก็ คัดพิเศษให้แล้วครับเป็นเลขคำนวณสูตรเด็ดๆสูตรใหม่ของเราเป็นการเอามาลงให้เบิ่งเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง
ครั้งแรก
ครั้งแรกของสูตรนี้
แมน
สูตรไปไม่รอด
คือ
ก็คือรอดยาก
รอดยาก
โอ้พี่น้องนี่มั่นใจ 100% เลยของพ่อทองหล่อนี่ โอเคเนาะเป็น นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันกะแต่ว่าก็บอกพี่น้องเด้อให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า พ่อเราก็คำนวณให้เบิ่งไปพอเป็นแนวทางเอา
แม่น
ครับ
ไปตรงกับความฝันเพิ่นบ่
แม่นถ้าตรงกับความฝันเนาะพ่อเนาะ
แม่นให้มันให้เพิ่นห้าเทียเพิ่นมัก แม่นบ่ล่ะ
หาเพิ่นมักเนาะ
คือคนเฮามันมักบ่คือกัน
แม่นครับ
แต่ห้าเทียเพิ่นมักก็แล้วแต่มักตัวใดก็เลือกเอา แต่ว่า งวดที่แล้วนี่ข้างบนมันออก422บ่
แม่นครับ
อันสูตรนี่นี่คันสมมุติว่าเพิ่นมักเลขเบิ้ลคือเก่า เข้าใจบ่
ครับ
สมมุติว่าเพิ่นมัก0เพิ่ม0มาเลย เพิ่นมัก1เพิ่นมัก11ก็เขียน1มาเลยเอาพอตั้ง3ให้หรอก คล้ายๆกับว่ามัน มักหาไปได้เด้
ต่อหลังได้เลย
ได้เพราะว่าเฮาตั้งศูนย์กลางให้แล้ว
อ๋อ
คือสิมักหามก็ได้แต่มักหามสมมุติว่า เรียกหาบนี่464จังซี่
ครับ
คันเจ้ามัก464เจ้าก็มาเพิ่ม4นี่
หรือจะต่อหลังก็ได้
อันนี้ ถูกต้อง
ถ้ามักเบิ้ล
คันมักเบิ้ลเจ้าตัว4นี่
ต่อสี่โอ้แสดงว่า ต่อได้เลยเดี๋ยวพ่อนี่
ได้เลย
อ๋อ
คันเจ้ามัก66เจ้าก็ขีดต่อ6ได้เลย866จังซี่แหม
อันนี้พ่อเราก็ บอกแนวทางให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งเป็นแนวทางเอาอันนี้ก็เป็นสูตรของพ่อ
ครับ คันสมมุติว่ามัก33ก็ต่อได้เลยนี่533นี่มันบ่
โอ้สามารถต่อเลขเบิ้ลเลขเป๋าได้ตัวพ่อเนี่ย
ได้ เรียกหาบได้
อ๋อ
สมมุติว่าชบมัก020ต้องมาเขียน0เท่านี้
แล้วแต่มัก
แม่น แล้วแต่เพิ่นสิมัก
นี่แหละครับพี่น้องพ่อเราก็บอกแล้วเด้อ เลขที่พ่อคำนวณก็มีส่ำนี้ล่ะให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเอา หาไปตรงกับความฝันเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ ขอบคุณพ่อหลายๆที่ คำนวณเลขให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ก็คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง <laughs> พ่ออวยพรให้ FC จักหน่อยแหน่
ครับ ขอให้ หมู่ทุกหมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อ
แม่น
อย่าไปนี่หลายก็เบิ่งก็พิจารณาเบิ่งว่ามันเข้ากับตรงกับหม่องใดแน่
แม่นครับ
ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน
โอ้ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อขอบคุณพ่อหลายๆครับพี่น้องคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
มีแค่นี้แหละครับกับเลขคำนวณพ่อทองหล่อสูตรใหม่ ไปไม่รอด กับบอกตรงๆก็คือรอดยากของพ่อล่ะที่พ่อนำเสนอครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของอำพล channel คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม